เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าไอ้คำถามใหญ่ๆในชีวิตเราเนี่ย เราควรใช้ชีวิตยังไงดี มันมีที่มาที่ไปจากไหน วันนี้แหละครับ เราจะย้อนเวลากลับไปไกลเลย ไปถึงกรีกโบราณเพื่อไปดูกันว่าจุดเริ่มต้นของปรัชญาการเมืองมันเป็นยังไง ต้องบอกว่าก่อนที่โลกเราจะมีปรัชญาเนี่ยนะคะ คนกรีกโบราณเขาเข้าใจโลกผ่านเรื่องเล่าครับ โดยเฉพาะมหากาพย์ของโฮเมอร์ เรื่องราวการต่อสู้ การเดินทางของวีรบุรุษต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่นิทานนะ แต่มันคือคู่มือชีวิตเลยก็ว่าได้ เป็นเหมือนเข็มทิศที่บอกว่าอะไรดี อะไรชั่วสำหรับคนในยุคนั้นเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาไล่เรียงกันผ่าน 5 ช่วงเวลาสำคัญสำคัญเลย ตั้งแต่ยุคที่ทุกอย่างอธิบายด้วยตำนานเทพเจ้า มาจนถึงยุคแห่งเหตุผล การหันกลับมามองที่ตัวมนุษย์เอง ไปจนถึงคำถามเปลี่ยนโลกของโซกราตีส แล้วก็มาดูกันว่ามรดกทางความคิดเหล่านี้เนี่ยมันยังคงอยู่กับเรายังไงบ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ลองจินตนาการถึงโลกที่แบบฟ้าร้องทีหนึ่งก็คือเสียงโกรธของเทพซุส หรือการตกหลุมรักใครสักคน ก็เพราะโดนศรของคิวปิด ใช่เลยครับ ยุคนั้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตถูกอธิบายผ่านการกระทำของเหล่าทวยเทพทั้งนั้นเลย ซึ่งวิธีการมองโลกแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า mythos พูดง่ายๆก็คือการใช้เรื่องเล่า เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเทพเจ้า หรือสิ่งเหนือธรรมชาติ มาทำความเข้าใจทุกอย่างรอบตัวเรา ตั้งแต่โลกนี้เกิดมาได้ยังไง ไปจนถึงว่า เอ๊ะ แล้วมนุษย์อย่างเราเนี่ยอยู่ตรงไหนของจักรวาลกันแน่ แล้วมหากาพย์อย่างอิเลียดหรือโอดิซีของโฮเมอร์เนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างชั้นดีของมิทอสเลย มันไม่ใช่แค่นิยายสนุกๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสารานุกรมชีวิตของคนยุคนั้นเลย คอยสอนว่าต้องกล้าหาญยังไง ต้องรักเพื่อนยังไง แล้วเราควรจะให้คุณค่ากับอะไรในชีวิต เวลาผ่านไปก็มีกวีอีกคนหนึ่งชื่อเฮซิออด คนนี้เข้ามาจัดระเบียบเรื่องเล่าพวกนี้ให้มันเป็นระบบมากขึ้นอีก คือเขาสร้างผังครอบครัวของเทพเจ้าขึ้นมาเลยนะ แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เขาเริ่มพูดถึงเรื่องความยุติธรรม ในมุมของคนธรรมดาธรรมดาอย่างชาวไร่ชาวนาด้วย ไม่ได้ผูกติดอยู่กับแค่วีรบุรุษอีกต่อไปแล้ว เอาละครับ นั่นคือโลกที่ขับเคลื่อนด้วยมิสอส แต่แล้วมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆครับ เมื่อมีคนกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันต้องมีคำอธิบายที่ดีกว่านี้สิ แล้วถ้ามันมีวิธีอื่นในการทำความเข้าใจโลกล่ะ โอ้โห คำถามง่ายๆแค่นี้ล่ะครับ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทางความคิดครั้งใหญ่เลย คำตอบที่ว่านั่นก็คือโลกอสครับ ซึ่งมันคือขั้วตรงข้ามกับมิวทอสเลยนะ โลกอสเนี่ยเชื่อว่าโลกเราไม่ได้เป็นไปตามอารมณ์ของเทพเจ้า แต่มันมีกฎเกณฑ์ มีเหตุมีผลของมันอยู่ และที่สำคัญคือ มนุษย์เราสามารถใช้สติปัญญาทำความเข้าใจกฎเกณฑ์เหล่านั้นได้ การเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมันเริ่มจากที่เมืองไอโอเนียครับ ที่นั่นมีนักคิดกลุ่มแรก ๆ เลยที่พยายามหาคำตอบแบบใหม่ แทนที่จะถามว่าเทพองค์ไหนสร้างโลก เขาถามว่า อะไรคือสสารตั้งต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรคือสิ่งพื้นฐานที่สุดที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นโลกใบนี้ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า อาเคครับ แล้วคำตอบของพวกเขาก็น่าทึ่งมากครับ อย่างทาลิสบอกว่ามันคือน้ำ ส่วนอนแน็กซิเมเนสบอกว่าคืออากาศ ลองคิดดูสิครับ นี่คือการก้าวกระโดดทางความคิดที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะ จากโลกที่เต็มไปด้วยเทพเจ้า มาสู่การพยายามอธิบายทุกอย่างด้วยสสารในธรรมชาติ นี่มันคือจุดเริ่มต้นของวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ชัดๆ เลยครับ พอเริ่มใช้เหตุผลกันแล้วเนี่ย มันก็แน่นอนครับว่าต้องมีการถกเถียงกัน อย่างเฮราคลิตุสก็จะมองว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่หยุดนิ่งเลยสักอย่าง ในขณะที่พาเมนิดิสก็จะสวนกลับมาว่า ไม่จริง ความจริงแท้เนี่ยมันต้องนิ่ง ต้องถาวร ไม่เปลี่ยนแปลงสิ ซึ่งไอการถกเถียงเรื่องความเปลี่ยนแปลงกับความคงที่เนี่ย เชื่อไหมคะว่ามันยังเป็นประเด็นที่นักปรัชญาเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วจากที่เคยมองดาว มองฟ้า มองจักรวาลอันกว้างใหญ่ กระแสความคิดก็เริ่มเปลี่ยนทิศครับ เลนส์กล้องเนี่ย มันค่อยๆ หันกลับเข้ามาข้างใน สู่เรื่องที่อาจจะซับซ้อนยิ่งกว่าจักรวาลซะอีก นั่นก็คือเรื่องของมนุษย์เรานี่เอง มันเริ่มจากการบันทึกประวัติศาสตร์ครับ นักประวัติศาสตร์อย่างเฮโรโดตัส หรือทุซิดิดิสเนี่ย เขาเริ่มบันทึกเรื่องราวของสงคราม การเมือง วัฒนธรรม โดยโฟกัสที่การกระทำของมนุษย์ และผลลัพธ์ที่ตามมา นี่คือการย้ายสปอตไลท์จากเทพเจ้า มาส่องที่ตัวมนุษย์แบบเต็มๆเป็นครั้งแรกเลย พอสปอตไลท์มาอยู่ที่มนุษย์แล้วเนี่ยคำถามมันก็เปลี่ยนไปเลยครับ โดยเฉพาะในเอเธนส์ซึ่งตอนนั้นเป็นประชาธิปไตยเต็มรูปแบบคำถามที่ฮิตที่สุดในตอนนั้นก็คือ เราจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในการเมืองได้ล่ะทำยังไงถึงจะพูดให้คนเชื่อทำยังไงถึงจะมีอำนาจ และนี่แหละครับ คือช่องว่างที่กลุ่มคนที่เรียกว่าโซฟิสต์เข้ามาเติมเต็ม พวกเขาเป็นเหมือนครูสอนพิเศษวิชาการเมืองเลย สอนศิลปะการพูด การโน้มน้าวใจ แต่ที่มันล้ำไปกว่านั้นก็คือ พวกเขาตั้งคำถามที่แหลมคมมากว่าไอ้ความยุติธรรมที่เราพูดกันเนี่ย มันเป็นของที่มีอยู่จริงตามธรรมชาติ หรือมันเป็นแค่กฎเกณฑ์ที่มนุษย์เราตกลงกันขึ้นมาเอง นี่นะครับ จุดเริ่มต้นของปรัชญาการเมืองของแท้เลย แล้วในโลกที่เต็มไปด้วยการถกเถียง การโต้คารมกันอย่างดุเดือดนี่เองครับ ก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา ชายที่จะเปลี่ยนทิศทางของปรัชญาไปตลอดกาลด้วยคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แต่จริงๆ แล้วลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ ชายคนนั้นก็คือโซกราติสครับ ที่น่าแปลกก็คือ ตลอดชีวิตของเขาเนี่ย โซกราติสไม่เคยเขียนหนังสือ หรือบันทึกอะไรไว้เลยแม้แต่ตัวอักษรเดียว และเขากลายเป็นนักคิดที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ได้ยังไง ก็เพราะลูกศิษย์ของเขาอย่างเพลโตนี่แหละครับ ที่เป็นคนบันทึกเรื่องราวและแนวคิดของเขาเอาไว้ สิ่งที่โซกราติสทำแล้วมันเปลี่ยนโลกไปเลยก็คือ เขาเปลี่ยนคำถามหลักของปรัชญาครับ จากที่เคยถามกันว่า โลกทำมาจากอะไร โซกราติสเปลี่ยนมาถามว่า เราควรใช้ชีวิตอย่างไร นี่คือการหมุนเข็มทิศของปรัชญาจากเรื่องนอกตัวอย่างจักรวาล มาสู่เรื่องในตัวอย่างจิตใจของมนุษย์เราเอง แล้ววิธีการของเขาก็เด็ดมากครับ เขาจะไม่ได้มาบอกคำตอบนะ แต่เขาจะใช้วิธีการที่เรียกว่า วิพากษ์วิธี คือเริ่มจากตั้งคำถามพื้นฐานเลย เช่น ความยุติธรรมคืออะไร แล้วพอมีคนตอบมา เขาก็จะค่อยๆ ถามต่อไปเรื่อยๆ ชี้ให้เห็นจุดที่ไม่สมเหตุสมผล จุดที่ขัดแย้งกันเองในความเชื่อของคนคนนั้น จนสุดท้ายแล้วก็จะพาเราเข้าใกล้ความจริงที่มันหนักแน่นขึ้น คือไม่ใช่การให้คำตอบ แต่คือการชวนกันค้นหาคำตอบครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อไปให้ถึงแก่นความคิดของเขาที่ว่า ชีวิตที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ คือชีวิตที่ไม่มีค่าพอที่จะอยู่ โอ้โห แรงไหมครับ แต่นี่แหละครับคือหัวใจของโซคราติสเลย คือชีวิตเราเนี่ยมันต้องตั้งคำถาม ต้องตรวจสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะเข้าใจตัวเองและเข้าถึงคุณธรรมให้ได้ เอาละครับ เราเดินทางกันมาไกลเลยนะ จากโลกของเทพเจ้า มาสู่โลกของเหตุผลและคำถามของโซกราตีส ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญกับเราในยุคนี้ยังไงล่ะ ก็เพราะว่าการที่โซกราตีสหันเลนแห่งเหตุผลกลับเข้ามาส่องที่ตัวเองนี่แหละครับ มันคือการให้กำเนิดปรัชญาการเมืองขึ้นมาอย่างเป็นทางการ เขามอบเครื่องมือและคำถามที่สำคัญที่สุดให้กับมนุษยชาติ คำถามเกี่ยวกับความยุติธรรม คุณธรรมและชีวิตที่ดีคืออะไร ซึ่งคำถามเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังเป็นคำถามที่เราทุกคนยังคงต้องหาคำตอบกันอยู่ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม และเพื่อการระลึกถึงโซกราติสนะครับ วันนี้เราจะขอจบลงด้วยการทิ้งคำถามตามสไตล์ของเขาเลย ให้กลับไปลองคิดกันดูเล่นๆว่า มีความเชื่ออะไรบ้างไหมที่เรายึดถือมาตลอด โดยที่ไม่เคยตั้งคำถามหรือตรวจสอบมันอย่างจริงจังเลยสักครั้ง